โอเค โจทย์เขาต้องการที่จะ integrate จาก ศูนย์ถึงสอง ของฟังก์ชันนี้ แต่ฟังก์ชันนี้มันดันใส่ absolute นักเรียนที่ไม่ค่อยเคยเจอ absolute ก็ไม่ต้องตกใจ นักเรียนครับ เราใช้ความรู้ที่ว่า integrate จากไหนถึงไหนของฟังก์ชันอะไรก็ตามเนี่ย มันก็คือการหาพื้นที่อะไรใต้กราฟ เข้าใจที่พี่พูดเนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราพอที่จะวาดรูปได้ว่า ไอเนี้ยกราฟมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นยังไง เราก็สามารถที่จะนะครับ เอ่อ หาค่าของการ integrate ได้นะครับ โอเค เรามาดูซิถ้า y เท่ากับ x x ลบหนึ่งเนี่ยกราฟจะเป็นยังไง ดูก็รู้เป็นกราฟอะไร พาราโบลา แต่ในการที่เขาอุตส่าห์แยก factor มาให้เนี่ย มันก็แปลว่าพาราโบลาเนี้ยมีจุดตัดแกน x ก็คือจุดที่ y เป็นศูนย์เนี่ยมีสองจุด คือ x เป็นศูนย์กับ x เป็นหนึ่ง x เป็นศูนย์กับ x เป็นหนึ่งเป็นจุดตัดพาราโบลา โอ้ยดูก็รู้กราฟก็ต้องมีลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นพาราโบลาหงาย จริงไหมโอเคไหมทันนะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยมัน absolute ใส่เข้าไปด้วย ถ้า absolute ใส่เข้าไปด้วยก็แสดงว่าถ้าเรานะครับใส่ absolute ของกราฟนี้ไปตัวที่มันอยู่ข้างล่างปึ้งเนี่ย มันก็จะเป็นไงครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา ดังนั้นกราฟ absolute นะครับ x คูณกับ x ลบหนึ่งนะมันก็คือกราฟนี้ นั่นเอง เข้าใจที่พี่พูดไหมแล้วโจทย์เขาต้องการ integrate จากศูนย์ถึงสองอ่ะ ต้องการ integrate จากศูนย์ถึงสองก็แสดงว่าเขาต้องการรู้ว่าจากศูนย์ถึงสองเนี้ยกราฟเนี้ย ถ้าพูดถึงเรื่องของพื้นที่ก็จะกลายเป็นพื้นที่ใช่ไหมทันไหมก็จะกลายเป็นพื้นที่ตรงนี้ กับตรงนี้ รวมกันนั่นเอง เข้าใจไหมโอเคไหมทันนะ ทีนี้พื้นที่ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยถามว่าเราจะหาได้อย่างไรคำตอบก็คือว่านะครับ ก็ถ้าเรามองเป็นกราฟเดิมนะถ้าเรามองเป็นกราฟเดิมอะกราฟเดิมคือ อย่างนี้ใช่ไหมเราก็หาพื้นที่นี้แล้วก็หาพื้นที่นี้แล้วก็มาบวกกันก็จะเท่ากันแล้วอะก็จบ ถูกไหมเข้าใจไหมนี่โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย absolute เนี่ยมันมีไว้ให้เราเห็นกราฟจริง แต่ค่าของมันที่เราหาก็คือว่าอ๋อมันต้องการพื้นที่นี้กับพื้นที่นี้เอาแต่พื้นที่นี้กับกับพื้นที่นี้เป็นไงกันเท่ากันมันเด้งมันเด้งเฉยๆเพราะฉะนั้นเลยว่าอ๋อ มันก็คือ integrate จากศูนย์ถึงอะไรก่อน ถึงหนึ่ง ของกราฟเดิมนั่นแหละกราฟเดิมคือ x กำลังสองลบ x ใช่ไหม กับ integrate จากอะไรแล้วจากหนึ่งถึงสองของ x กำลังสองลบ x dx แต่ว่าตรงนี้คำตอบมันจะออกมาเป็นเครื่องหมายอะไร ลบ เพราะว่ากราฟมันอยู่ข้างล่าง ใช่ไหมเราก็แค่ใส่อะไรมัน ใส่ absolute มันก็จบ เข้าใจไหม แค่นั้นเอง ดังนั้นไม่เห็น absolute เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนจึงมีหน้าที่ integrate มันไปเลย ไม่ต้องสนใจ absolute integrate x กำลังสองลบ x dx มันได้เท่ากับ x กำลังอะไรแล้ว x กำลังสามส่วนสามลบ x กำลังสองส่วนสองบวกค่าคงที่ช่างหัวมันเนาะ เพราะว่าสุดท้ายมันต้องออกมาเป็นอินทิกรัลจำกัดเขต เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบจึงตอบนะครับ ดูนะ อันนี้เราแทนค่าจากอะไรนะ จากหนึ่งลบด้วยศูนย์โอเคไหมก็แทนไปสิ ก็เป็น x กำลังสามส่วน x โทษ x กำลังสามส่วนสามลบ x กำลังสองส่วนสองแทนค่าจากศูนย์ไปหนึ่งไปบวกกับนะครับ อันนี้ใส่ absolute เข้าไป ใส่ absolute absolute ของนะครับ x กำลังสามส่วนสามลบ x กำลังสองส่วนสองโดยที่แทนค่าจากหนึ่งไปสองโอเค เชิญ จริงๆแทนค่าจากศูนย์ไปหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็แทนหนึ่งมา แทนหนึ่งออกมาเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสองเป็นลบหนึ่งส่วนหกแต่ใส่ absolute กลายเป็นหนึ่งส่วนหกทันไหมนี่คือตัวหน้านะ ส่วนตัวหลัง ตัวหลังมันต้องได้บวกอยู่แล้วเป็นคิดเลขเลยนะ แทน x เป็นสองก็เป็นสองกำลังสามเป็นแปดส่วนสามลบนะครับสองกำลังสองได้สี่ส่วนสองก็ได้สองโอเคไหมอันเนี้ยลบด้วยแทนค่าเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสองที่เหลืออย่าคิดเลขให้ผิดก็ก็น่าจะถูกกันแหละนะครับ เป็นหนึ่งส่วนหกบวกกับนี่เท่าไหร่นี่แปดลบหกนะครับ ได้สองใช่ไหมส่วนสามลบด้วย อันนี้หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสองเป็นลบหนึ่งส่วนหกก็เป็นบวกหนึ่งส่วนหกทั้งหมดส่วนหกให้หมดหนึ่งบวกสี่ส่วนหกบวกหนึ่งอ้าวเป็นหกส่วนหกก็เลยกลายเป็นหนึ่งจบ ระวังเรื่องบวกลบเศษส่วนแค่นี้แหละ ไม่ใช่ว่าพวกเรากลัวพี่ก็กลัวบวกลบเลขเนี่ยต้องดูระวังดีๆอะไรลบอะไรวะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบหนึ่งอย่างสวยงาม โอเคนะ รู้เรื่องนะ